สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Kawasaki W800 Cafe นะครับ ตัว Black Limited นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2022 นะครับ รุ่นปีผลิต 2019 นะครับ สีดำตรงรุ่นเลยนะครับ ตัว Black Limited ก็จะเป็นล้อดำโช้คดำนะครับ แท้งเครื่องสีดำนะครับ รถสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ ใช้งานน้อยมากๆนะครับ วิ่งมาเพียง 9,700 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นี่ผมแนะนำเลยนะครับ นานๆ จะมีเข้ามาที่ร้านสักคันนะครับ ผมนำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง 215,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ W800 Cafe ตัว Black Limited นะครับ จดทะเบียนปี 2022 นะครับ ราคาเพียง 215,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้โปรเร้าใจนะครับ วันรับรถจ่าย 0 บาททำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ หรือว่าฟรีดาวน์นะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อาชีพอิสระก็สามารถทำสัญญาได้นะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลครับ เลขไมล์ 9,700 โลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ครับ ใครสนใจเจ้า W800 Cafe สภาพสวยๆ ราคาคุ้มๆ คันนี้ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ